คะลูก
ทำไมทำไมย่าต้องบอกแม่แม่เขาเด้าหน้าหันด้วยคะ
เอาก็ไม่โดดเด้าหน้าห้านจะไปโดดใส่สังกะสีเหรอลูกหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่ให้โดดทั้งสังกะสีค่ะ
ให้โดดไหน
อุด อุดหูนิดนึงอุดหูก่อน
หนูจะให้โดดลำโพงเราค่ะ
ไว้ไม่ได้ค่ะอันนั้นมันยังไม่หมดนี่นะคะลูก <laughs> อย่าไปใกล้มันเลย <laughs> อุดหูก่อน ขอเสียงคนหีเชี่ยวได้แล้ว
<laughs>
เอาบอกให้อัดหูไหม
อุดหูมันก็ไม่ได้
ทำไมล่ะลูกเอ๋ย
หูหนูหูหนูดีค่ะ
หูหนูหูดีโอ้ยหนอมาหูดี
หมูเด็กหน่อย
พี่น้องสุภูสุคนว่างได้ลูกละมื่อนี้เป็นตั้งไหนเนี่ยเราเจอเราไม่ได้เจอกันเลยนะวันนี้หนูไปไหนมา
หน้าไหม้หมดเลยค่ะ
หน้าไม่ <laughs> ไปเล่นน้ำมาตีเฮ้ยจังไหน
ค่ะ ไปเล่นน้ำตากแดดน้ำมันก็เลยไหม้จ้ะ
ย่ากลับไปฮอดบางแสนนี่กันเด้แต่บ่รู้ว่าทะเลเป็นจังไหนฉันหลับใครเนี่ยแต่อาจารย์แม็กแล้วเราไปปล่อยโคมแล้วไปอธิษฐานว่าสาธุเด้อใหญ่ที่ทหารเด้อพะนะวะไอ้รู้บ่โคมเป็นจังไหน
เพลงใด
ไอชีว่ามันสิลอยขึ้นมาเอา
ขึ้น
ผู้อุ้ยกกบักเผาค่ะ
<laughs> แสดงว่าติดทหารแท้ล่ะ
เจอแท้แน่นอนอาจารย์แม็กขอเสียงพี่น้องชาวชลบุรีนะครับ
ค่ะน้องอายสักุณาพรเสียงวิหกค่ะอาจารย์กตีกองให้มันๆแน่
เออ
นั่นว่าละตัว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยพวงน้อยๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปิดไป ครับไปอีกน้องโดน
ครับผมดลธนดลสวัสดีพี่น้องครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนและกะขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับผมจากคุณแม่นัทนะครับผม
โอ้คือได้ซอดอกไม้เถอะวะ
เอา บัดนี้น้องนุ
ผู้ใดเฮ็ด
สวัสดีครับน้องนุครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เพราะแต่ได้ยินเสียงเจ้าอยู่ในมุ้งพุ่นน่ะร้องขึ้นมาพอท่านเห็นหน้าเห็นตาเขาเจ้ากรีดว่ามันศิลปินท่านหนึ่งพุ่นเด้นี่
ตีอาจจะสิว่าอย่างข่อยถือไม่มาหลอกแต่ตั้งสีสเปซพูดนะขอบคุณแม่พลอยนะครับขอบคุณแม่เตือนขอบคุณบ้านฮักบอสโนด้วยนะครับแล้วขอบคุณแม่แดงนะครับขอบคุณพี่ดอกอ้อแล้วก็แม่แม่ทุกท่านนะครับที่เอามาไล่มาให้มอบมาไล่ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ด้าด้วยนะครับที่ support ตลอดเลยนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีครับพี่น้องสุภูสุคนว่างได้ลูกละมื่อนี้เป็นตั้งไหนเนี่ยเราเจอเราไม่ได้เจอกันเลยนะวันนี้หนูไปไหนมา
หน้าไหม้หมดเลยค่ะ
หน้าไม่ <laughs> ไปเล่นน้ำมาตีเฮ้ยจังไหน
ค่ะ ไปเล่นน้ำตากแดดน้ำมันก็เลยไหม้จ้ะ
ย่ากลับไปฮอดบางแสนนี่กันเด้แต่บ่รู้ว่าทะเลเป็นจังไหนฉันหลับใครเนี่ยแต่อาจารย์แม็กแล้วเราไปปล่อยโคมแล้วไปอธิษฐานว่าสาธุเด้อใหญ่ที่ทหารเด้อพะนะวะไอ้รู้บ่โคมเป็นจังไหน
เพลงใด
ไอชีว่ามันสิลอยขึ้นมาเอา
ขึ้น
ผู้อุ้ยกกบักเผาค่ะ
แสดงว่าติดทหารแท้ล่ะ
เจอแท้แน่นอนอาจารย์แม็กขอเสียงพี่น้องชาวชลบุรีนะครับ เต้ยเอียงเลยบักเต้ยมันเปลี่ยนมือกลองยี่สาวหน่อยเพียนบันแพงพุ่นอ่ะ
คนละคนคนละคน
ฮะ
คนละอัน
ก็หลันบอกโอ้ยเนาะก็คือพอตะเขาเนาะหาเมื่อดีกันเลย
โอ้ยเนาะ
ครับมื้อนี้นะครับจังได้ก็ฝากพี่น้องครับสำหรับไลฟ์สดเป็นวันสุดท้ายนะครับบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องยังสื่อเขาชมได้นะครับไปเบิ่งบรรยากาศของมือก้อนนาแล้วกับมือว่านนะครับว่าเปลี่ยนจังไดแล้วก็มือนี้มาเบิ่งสดๆกันนะครับสำหรับพี่น้องทางไลฟ์สดบัตรเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็พี่น้องหน้างานนะครับอย่าลืมเด้อนะครับเขามามวนมาซื้อน้ำกันนะครับกับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมามอบความสุขให้พี่ให้น้องในค่ำคืนนี้โดนๆเขาได้มาพอกันเถื่อบ่ได้มาดูนะครับพ่อมาแล้วกับมา
ครับ
มามวนมาซื้อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะมากินเบียร์มาเมาโดดเดาหน้าห้านให้ข่อยเบิ่งกันนะคือสิเป็นตะเบิ่งดีเถอะวะ <laughs> เอียค่ะลูก
ทำไมทำไมย่าต้องบอกแม่แม่คะเดาหน้าหันด้วยคะ
เอา ก็ไม่โดดเด้าหน้าห้านจะไปโดดใส่สังกะสีเหรอลูกหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่ให้โดดทั้งสังกะสีค่ะ
ให้โดดไหน
อุด อุดหูนิดนึงอุดหูก่อน
หนูจะให้โดด ลำโพงเราค่ะ
ไว้ไม่ได้ค่ะอันนั้นมันยังไม่หมดนี่นะคะลูก <laughs> อย่าไปใกล้มันเลย <laughs> อุดหูก่อน ขอเสียงคนหีเชี่ยวได้แล้ว เอา บอกให้อัดหูไหม
อุดหูมันก็ไม่ได้
ทำไมล่ะลูกเอ๋ย
หูหนูหูหนูดีค่ะ
หูหนูหูดีโอ้ยหนอมาหูดี
หูเด็กหน่อย
<laughs> หูเด็กหน่อยหูดีเอาพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาบ่รบกวนเวลาพี่น้องแล้วนะครับเสียน้ำผ้าพี่น้อง